ไข่ล้นกินถั่ววาซาบินะครับโอ้
โอ้โห มันเผ็ดนะ
เออ
เริ่มเลยที่เองเลย
พี่คนแรกเลยครับพี่
เบานะเบาเด้อ
นี่ว่า
ไกด์จะเทแรงแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดมันล้นอ่ะถ้าเกิดมันใกล้ล้นอ่ะ
ใครโอ้
วางยาคนอื่นไว้แต่ขอแค่โดนเองนะครับ
เยอะๆอ่ะหนูอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว
อ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
มามืออาชีพ
วางยาหนูแน่
วางยายายจะกินถั่วยายอยากกินถั่ววาซาบิ
ยา
เฮ้ยเอาเปิด
พี่เฟิร์สไม่รอด
เอ้ย
เอ้ย รอด
เองยังไงไม่รอด
ไกลค่อยๆไกลค่อยๆนะ
อ้าว โอ้
โอ้
เห็นใจคนข้างหลังบ้าง เราก็ต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นนะ
ต้องเทกลางนะถ้าเทตรงไหนแบบริมๆหน่อยนี่มันจะเอ็นไง
อ้าว
เอ็นเอ็น
ไกอย่าโดนโต๊ะนะพี่อ่ะ
โอเค ว่ายาวางยา โอ้
ยายโดน
ยังไม่จมจมแล้วเหรอ
ยังนิดนึง
ยังใกล้เคียงใกล้เคียง
เอาเหรอ
มันมิ่งอยู่ฝั่งนึง
แล้วทำไมมันหมิ่นฝั่งนึงอะ
เอียงข้างหนึ่งนะ
ตาพี่เฟิร์สตาพี่เฟิร์ส
อุ้ยหนูไม่รอดหนูว่าหนูไม่รอดอ่ะ
รอดเถอะ
จะรอดเหรอ
โอ้โหเบาไอ้หนุ่ม
พี่เฟิร์ส
อุ้ยมันจะรอดแล้วนะ
มันจะล่วงแล้วนะ
เฮ้ย
แค่นี้พอ
เดี๋ยวเราเติม
อามินไม่รอดอามินไม่รอดอามิน
เนี่ย เองอ่ะอยู่ใกล้โต๊ะจังเลยเองระวังโดนโต๊ะ
อย่าห้ามโดนโต๊ะดิ
อ้าว
เฮ้ยอย่าโดนโต๊ะอย่าโดนโต๊ะ
เฮ้ยใครจะโดนโต๊ะอ่ะ
หนูไม่ได้โดนโต๊ะหนูไม่ได้โดนโต๊ะ
อ๋อ
โอ้เอาจ้า
อ๋อย่าไม่รอด
ยา จะรอดไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ไก
เฮ้ย
ไกจะต้อง
ต้องระวังนี่ก็ต้องเบาๆนะน้ำกระเพื่อมใช่
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สเหลือไว้นะ
ทำไมอ๋อนึกว่าจะหยิบถั่ว
ไม่รอดไม่รอดโอ
เฮ้ย
เอ้ย
้
ไกล
ไกต้องหยดแบบว่าเฮ้ยมันปิ่มแล้วว่ะ
ยัง
เองต้องค่อยๆวางนี้นะ
ปิดแล้วเหรอ
ค่อยๆวางนะปิ่มเลยอะปะ
เห็นไหมมันสั่น เฮ้ย
ได้
ได้ต้องเองวางเองจะโดนตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่รอดไม่รอด
พอ
นะพี่อย่าแซงคิว
เสียวเสียว
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แน่
เฮ้ยมันปิ่ม
ไกอย่าไปโดนโต๊ะนะลูก
ๆเอาปิ่มแล้วเหรอ
ใช่
มันปิ่มแล้วน่ะ
เออใช่เหรอ
ต้องวางขวดต้องเบาๆนะลูกโดนแน่อันเนี้ยโดนแน่
พี่นั่นแหละโดนแน่
วางเบาๆวางเบา
พี่โฟกอะโดนแน่ อันนี้มาใกล้ๆ
มือสั่น
เออ
ยังไม่โดน
ตายาย
อย่าสงสัยจะอยากกินวาซาบิแล้ว
จ้ะ พี่เฟิร์ส
โอ้
ไกด์มาโดนอะ ดูแล้วต้องเป็นไกด์ว่ะ
ไก่ก็ดีอะฮาดีอะ
เฮ้
เอ๊ะ
ย
โดนแน่เองอ่ะจับขวดเบาๆด้วย
ไกด์จับเบาๆ
วางเบาๆด้วย
ระวังโดนโต๊ะนะ
อย่าโดนโต๊ะ
ไม่ต้องมือสั่นนี้ ไม่ค่อยๆ
โอ้โห ไอ้โจ๊กเบลเลอร์เลย
โอ้โห
ใครจะรอดวะ
อากิโดนว่ะ
ใครจะรอดนะ
ไกด์อย่าโดนโต๊ะนะ
อากิโดนนี่ฮะ อยากแค่นั้นน่ะ โอ้
อามิกา
ครับโอ้ยผมสบายผมมือนิ่ง
จะลุ้นอะไรขนาดนี้
เอ๊ะ
เอาสักที
เร็
พอแล้ว
วๆคนอื่นก็จะได้ทำบ้าง
เอ๊ะมือหนูอะ
อะไรไม่ได้ทำอะไรเล
เอาแล้วไม่รู้ใคร
ย
ค่อยๆวางนะค่อยๆวางนะ
เป็นใคร วางนะ
ว่าเธอมาไม่รอดแน่
ดูว่าไม่รอด
ไม่ปิ่มปิ่ม
โอ้โหไปเยอะเลยนะ
ฮ่า
อุ้ยทำไม ย่า
น้องเสียยากได้กินว่ะ
ย่าย่าเบาๆย่าเบาๆนะ
ยาบอกมือโปร
ไอ้หนูไม่เหลือ เอ้ย
เอ้ย
พี่เฟิร์สไม่รอดว่ะพี่เฟิร์ส
เหลือไม่รอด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 บอ
ไม่รอดไม่รอด โอ้
ไอ้ยังไปเติมรอบสอง
เบาๆเบาๆไกด์อยู่ไกด์อย่าเสียงดัง
เป็นคลื่นความถี่ระวังคำพูดมันจะทำให้น้ำกระเพื่อม
เออ
เฮ้ยแม่ไกด์วางเบาๆดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าวางแรง
เฮ้ยอย่าวางอย่างนี้ดีกว่าวางไม่ได้แล้ว
ส่งดีกว่าส่งอันนี้ต้องส่งให้กันเอาไม่รอด
ไม่รอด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 
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดอุ้ย
เอาเยอะจังเลย
ไม่รอดบ่รอดบ่รอดบ่รอด
ไอ้จับดันผม
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
บึ้ม
อ้า
โอ้ยพี่ฟอง
ว ส่งเอา ถ้าวางมันก็จะกระเพื่อม
ต้องลองรอดแรก
เอาไกด์ใส่คาถาเหรอ
ใส่คาถาให้เธอหลงรัก
ไม่รอดไม่รอดอุ้ย
ไม่ละ อุ้ย
อย่าวางอย่าวาง
ตาใคร
ไกด์อย่าไปโดนโต๊ะไกด์อย่าโดนโต๊ะ
อย่าวางอย่าใกล้โต๊ะลูกมันยิกยักยิกยักแหละ
มันเคลียร์ตรงนี้เนี่ยเองอยู่ตรงนี้
ยังไม่ได้หย่อนเลย
ยังไม่ได้เท พี่โป๊ไม่รอด กินเลย
หมดแล้วเหรอ
ไม่หมดหรอก
ก็เอาไว้หมดก็ได้10 เม็ดอ่ะ
มันเผ็ดอันนี้เผ็ดมาก
กำหนึ่งอ่ะโอ้โห
กินยาอายุวัฒนะนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห เม็ดเดียวเอ็น2
ดูนะ
เม็ดก็ยังเผ็ดเลยนะ
อุ้ยอย่าไปห่วงเขาเลยเขากินได้แล้วแต่ เรียกรถดับเพลิงเลย
เป่าดิเป่าเป่าไฟออกปาก
อ่ะ
เป็นไงเป็นไง
คลิปนี้พี่โฟกโดนนะครับ
ขึ้นครับขึ้น
ขึ้นจมูก
โอ้ขึ้น เหงื่อเต็มเลย
อุ้ย